โปรดทราบขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปจะเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้าเดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ เที่ยวกำหนดเวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีนำขบวนเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สองครับถือตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้า รอการโดยสารได้ในชานชาลาที่สองขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้าหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีชุมทางบางซื่อ บางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตอยุธยาชุมทางบ้านภาชีท่าเรือบ้านหมอ ลพบุรีบ้านหมี่จันเสมช่องแคบ้านตากีหนองโพนครสวรรค์ปากน้ำโพชุมแสงบางปูนาคสะพานหินพิจิตร บางกระทุ่มอึ้งโลกพงวิลามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตอนสารดิตศิลาอาจเด่นชัย บ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลลำพูนปลายทางสถานีเชียงใหม่ครับถือตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้าเที่ยวกำหนดเวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาที รอการโดยสารในชานชาลาที่สอง หากไม่เข้าใจตั๋วโดยสารสามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ทุกนายครับสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมาอย่าหลงลืมนะครับอาจจะเกิดการสูญหายได้ครับ